แม่ทีมเหี้ยๆไม่กี่ตัวอย่างนี้ได้ที่ทำได้ แล้วได้ลึกลงไปมีไม่กี่ตัว แล้วที่เหลือล่ะครับ โอ้แม่ง มันเอาเปรียบกันแบบโอ้โหเฮ้ย แล้วทุกบริษัทนะลองคำนวณดูนะครับ เดี๋ยวมีอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ที่แยกตัวออกจากบริษัทเนี้ยแล้วไปเปิดนะครับเขียนให้ดูอีกบริษัทหนึ่ง เปิดใหม่สดๆร้อนๆ เริ่มต้นที่ตัวเราลงทุน 35,000 ชวนนายเอลงทุน 35,000 เหมือนกัน ได้เท่าไหร่ได้ 2,500 มาคิดดูนะตกอยู่ที่แถวแถวเดียวกันไหม เฉลี่ยอยู่ที่แถวแถวเดียวกันไหม 2,500 ถูกไหมหารด้วย 35,000 แล้วก็คูณด้วย 100ผมคิดง่ายๆอย่างนี้นะเพราะ คนปกติธรรมดาทั่วไปในการทำขายตรงทำได้แค่เริ่มต้นตรงนี้แหละคือ ไปขายของไปชวนเพื่อนได้แค่นี้ทำลึกกว่านี้ทำไม่ได้แล้ว มีพวกเทพไม่กี่องค์ถ้าพูดเทพต้องพูดคำว่าองค์ไม่ได้ ถ้าพูดแม่ทีมเหี้ยๆมีพวกแม่ทีมเหี้ยๆไม่กี่ตัวอย่างนี้ได้ที่ทำได้ แล้วได้ลึกลงไปมีไม่กี่ตัว แล้วที่เหลือล่ะครับ แล้วที่เหลือล่ะครับ ที่เหลือ เป็นแมลงเม่าวิ่งเข้ากองไฟอย่างนั้นใช่ไหมที่เขากล่าวกัน อ่ะ คิดต่อตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เครื่องเลข 2,500 หาร 35,000 เท่ากับ คูณด้วย100เท่ากับ 7.14% แม่งหนักเข้าไปอีก เท่ากับ 7.14% ใช่ไหม 7.14% นี่คือบริษัทที่แยกตัวออกจากบริษัทเก่าที่ผมทำเนี่ย7 ปีนะ ไปเปิดบริษัทใหม่ลงทุน 35,000 แนะนำเพื่อน 35,000 จ่าย 2,500 7% หนักกว่าอีก ถามหน่อยเยอะแล้วอีก ถ้าเทียบกับอันนี้26กับ7แล้วอีก 19% ไปกองอยู่ที่บริษัท ที่ไม่ต้องจ่ายนักธุรกิจ เอาสวัสดีครับท่าน Red Road ขอบคุณสำหรับการเข้าใจเข้าเยอะๆหน่อย เอาสัก 2-3 หลอดนะ <laughs> ถ้านะครับ ถ้าประชาชนทั่วไปได้รับรู้นะครับทุกท่านครับ ในแบบฉบับที่เราทำอยู่ มีใครบ้างไม่ทำใช่ครับตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ ตอนนี้มีคนรู้น้อย ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยมีคนรู้แล้ว อย่างน้อยมีคนรู้แล้วพวกเรารู้แล้วและพวกเรากำลังบอก พวกเราคือ เขาเรียกอะไรสารตั้งต้น สารตั้งต้นของการสร้างเครือข่ายธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่ถูกต้องที่สุดในประเทศไทยนี้ เพราะเราจะช่วยพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ให้สามารถมีรายได้เกิดขึ้นทุกๆ5วัน โดยที่ไม่มีความเสี่ยงเลย ถ้าคุณมีตังลงทุน375 บาท ถามหน่อยนะครับว่าถ้าได้รอบหนึ่งนะครับ300 200ก็ได้เอา ทำแบบงูงูปลาปลานี่ ได้รอบเป็น200เอา เดือนหนึ่ง6รอบ6 2 12ได้ 1,200 มากกว่าเงินคนแก่ยัง แล้วคนแก่ทำได้ไหมทำได้ครับ อายุเกิน60ทำได้ครับ แค่รอบละ200รอบละ200แล้วถ้าทุกคนเนี่ยนะครับเข้าใจทั้งหมดเนี่ยนะครับทุกท่านครับ เราฟื้นฟูประเทศชาตินี้ขึ้นเพราะอะไรครับเพราะขนาดรัฐบาลยังจ่ายคนแก่แค่600เลย ไม่เกี่ยวการเมืองนะครับผมพูดเรื่องจริงกันนี้ แต่มันจะดีไหมครับถ้าเกิดประชาชนในประเทศไทยนี้นะครับเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงในแบบฉบับของพวกเรา375เครดิตที่ลงทุน1ชิ้น ถามหน่อยคนแก่คนเฒ่าติดใจทุกรายครับยาหม่องกล่องนี้ แล้วคิดเอาแล้วกันครับว่าถ้านะครับมีคนแก่ท่านหนึ่งนะครับ อยู่วงกลมวงแรก แล้วมีคนแก่หลายคนเลยครับต่อข้างล่างคนแก่คนแรกนี้จะได้ตังค์เท่าไหร่ ผมว่าอย่างน้อยๆนะครับเดือนหนึ่ง 3-4 พันถึง 4-5 พันได้ ผมพูดเป็นแสนเป็นล้านไหม นั่นมัน over of แต่ผมกำลังพูดเรื่องจริง บนพื้นฐานของการทำธุรกิจกับชาวรากหญ้า และไม่มีการล่อลวงเลยไม่เอาเปรียบเลย สิ่งที่เอาเปรียบเนี่ยพูดให้ดูแล้วพูดให้เห็นแล้ว ปัจจุบันอยู่บริษัทไหนท่านคำนวณดู ทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงอย่าไปมองแรง motivate ผมแม่งคนนั้นทำ3 เดือนได้ล้านหนึ่งคนนั้นทำ6 เดือนแม่งได้เดือนละล้านแล้ว ผมแม่งคนนั้นทำ6 เดือนแม่งได้ขับปอร์เช่แล้วอย่าไปดูแรง motivate ครับไอ้นั้นน่ะแหกตาทั้งนั้น แต่ขอให้ดูบนพื้นฐานของความเป็นจริงครับ ง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรมากเลยแค่ คุณเข้าไปทำธุรกิจคุณต้องลงทุนเท่าไหร่ คุณถามแค่นั้นอะคำเดียวจบเลยพี่ต้องลงทุนเท่าไหร่เนาะ อ๋อเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเรามาดูบริษัทก่อนนี่บริษัทของเรานะคือพยายามดึงไง พยายามดึงความคิดของท่านให้ไปอยู่ตรงนู้นก่อน แต่ถ้าเจอคำถามเนี่ยคือคนที่ถามเนี่ยคือรู้แล้ว แต่คนส่วนมากไม่รู้ครับเขาดึงไปเห็นไหม พาเข้าฟังก์ชันนะครับพาเข้า การประชุม ไปฟังแรง motivate ผมพูดเหมือนกับว่านะครับอยู่ฝั่งฝ่ายคิดลบนะเปล่าครับผมพูดเรื่องจริงครับ แต่ไปพูดในจังหวะเหล่านั้นนะพูดไม่ได้นะครับคุณคิดลบครับเพราะเราอยู่ในคนในหมู่ชนของคนพลังบวก ท่านพูดไปแล้วโดนถีบออกมา กลายเป็นแกะดำทันทีแต่ตอนนี้กูเป็นแกะดำอยู่ที่บ้านเว้ย กูมีหน้าที่มาแฉอย่างเดียว บอกครับให้ประชาชนได้รับรู้ครับถ้าเกิดว่านะครับ ไม่มีเรื่องล่อลวงแบบนี้นะครับ ธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับทุกท่านครับลองนึกภาพนะ ถ้านะครับ ทุกครอบครัวครอบครัวละ2คนก็ได้เอาหัวหน้าครอบครัว2คน แล้วทำธุรกิจนี้ครอบครัว2คน ประเทศในเนี้ยประเทศไทยเนี่ยลองนึกภาพ ว่าจะเป็นแบบไหน ไม่มีใครโดนล่อลวงให้ลงทุน เยอะเลย2คนลงทุนคนละ375บาท อาจจะซื้อยาหม่องกล่องหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะซื้อนะครับ Water Eye สักกล่องหนึ่งเพราะเราต้องดูแลดวงตานะครับซื้อ2กล่องนะครับ คนละ375แล้วทุกครอบครัวในประเทศไทยเนี่ยนะครับทำแบบนี้หมดเกิดอะไรขึ้นครับ ที่นึกไม่ออกเพราะเรายังมองภาพไม่เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้านะครับ ทุกครอบครัวเนี่ยนะครับ เป็นวงกลมที่ต่อกันนะครับ ยึดโยงนะครับเป็นเครือข่าย ถ้าเรานึกภาพ ทุกวงกลมเนี่ยนะครับวงกลมละ375บาทเองมีใครเดือดร้อนไหมครับ นี่ครับมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วทุกครอบครัวได้ตังค์หมด ทุกครอบครัวได้ตังค์หมด บางคนเห็นปุ๊บ โกหกคนข้างล่างจะได้ตังค์ได้ไงเดี๋ยวสิครับเพิ่งทำใจเย็น เพราะเดี๋ยวท่านก็จะมีนะครับ การแนะนำเกิดขึ้นอีกเพราะคนข้างล่างเขาก็อยากได้ตังค์ และคนข้างบนถามหน่อยนะครับมึงไม่กินไม่ใช้แล้วเหรอ ต้องกินต้องใช้ครับแล้ววงกลมที่จะต่อ ไอ้คนแรกเนี่ยต้องโยนตรงไหนโยนข้างล่างครับ แล้วอีกคนเนี้ยโยนตรงไหนโยนข้างล่างครับแล้วอีกคนเนี้ยโยนตรงไหนโยนข้างล่างครับไม่รู้เข้าใจไหมพูดแบบนี้ มันต้องต่อซึ่งกันและกันครับ กลายเป็นเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน แล้วในแต่ละวงกลม ยาหม่องกล่องหนึ่ง ได้ใช้จริง นี่แหละครับคือการสร้างเครือข่ายอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วถามหน่อยมีใครที่จะมีสิทธิ์ที่จะไปเป็นหนี้มั่ง จากการลงทุน375ไม่มีทางเลยครับ